โผล่วิ่งทดสอบในไทยแล้ว รถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของ BYD เตรียมเปิดตัวขายไทยเร็วๆนี้ สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลสำหรับตลาดประเทศไทยนั้น หนึ่งในค่ายยานยนต์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก นั่นก็คือค่าย BYD หลังจากที่บริษัทได้เปิดตัวทำตลาด byd Atto ทรี ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของบริษัทในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก โดยยอดจองเต็ม หนึ่งหมื่น คันก่อนสิ้นปี จากนั้นค่ายได้เปิดโควต้าอีกจำนวน เจ็ดพัน คันพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคนก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าเรเว่ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมแล้วที่จะกระตุ้นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดเมืองไทยให้ร้อนแรงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีผู้พบเห็นรถยนต์ไฟฟ้า BYD อีกหนึ่งรุ่นกำลังมีการวิ่งทดสอบในประเทศไทย โดยตัวรถมีการพรางสติกเกอร์ทั้งคันแต่ถึงอย่างนั้นเชื่อว่าคนที่ติดตามข่าวสารรถยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง คงเดาได้ไม่ยากว่านี่คือ byd Seal อย่างแน่นอน สำหรับ byd Seal นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดาน สร้างขึ้นบน e-Platform สามจุดศูนย์ และเป็นหนึ่งใน Ocean Series ของ BYD มิติตัวถังของรถมีความยาว สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร การออกแบบภายนอกโดยรวมนั้นให้ความเป็นสปอร์ตซีดาน ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเรียวเล็ก พร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C ซึ่งถ้ามองแวบแรกหลายคนอาจจะนึกถึง Porsche Taycan ก็เป็นได้ ด้านท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายที่ถูกออกแบบให้ดูมีความพลิ้วไหวและเชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง ในส่วนของขุมพลังนั้นในต่างประเทศ byd Seal จะมีขุมพลังและแบตเตอรี่ให้เลือก สาม รูปแบบคือมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาที จ่ายพลังงานด้วยชุดเบรดแบตเตอรี่ความจุ หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว สามร้อยแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน ห้าจุดเก้า วินาทีจ่ายพลังงานด้วยเบรดแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ และมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ห้าร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดแปด วินาที จ่ายพลังงานด้วยชุดเบลดแบตเตอรี่ ความจุ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี เพิ่มความนุ่มนวลและความแม่นยำในการตอบสนองการขับขี่ ด้วยระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะของ ไอ ที เอ ซี ช่วยปรับแรงบิดของมอเตอร์แต่ละตัวแบบเรียลไทม์อัตโนมัติ โดยการอ้างอิงความเร็วปัจจุบัน เพื่อให้การตอบสนองของมอเตอร์ขับเคลื่อนเหมาะสมในย่านความเร็วต่างๆ เพื่อให้การควบคุมรถทำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับแบตเตอรี่ของ byd seal นั้นจะเป็นเทคโนโลยีแบบ ซี ที พี หรือ Cell to Pack โดยแบตเตอรี่จะถูกรวมเข้ากับโครงสร้างด้านล่างของตัวรถโดยตรง ทำให้สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านระบบรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวรถรองรับการชาร์จด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบ นาที ในส่วนของราคาจำหน่ายนั้นสำหรับ byd seal ในประเทศจีน มีการเปิดตัวราคาเริ่มต้นไว้ที่ สองแสนเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ไปจนถึง สองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเมื่อเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทย รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะเปิดมาราคาเท่าไหร่ แต่ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์การออกแบบนั้น เชื่อว่าต้องโดนใจหลายคนไม่น้อยอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับ มีใครรอรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ของ byd อยู่หรือเปล่า แล้วคิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาลองเดากันเล่นๆดูครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาหรือต้องการรถมือสอง แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ราคาถูก ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ